วันนี้พ่อจะทำ
ต้มขาหมูพะโล้
ครับ
นี่คือที่ มีกระเทียม
ครับหอมกระเทียมเข้ามาเลย
12 กลีบ ผักชี4 ต้น รากมัน แล้วก็โอ้ ไม่ละ แล้วก็ อะไรวะ
พริกไทยหรือเปล่ามัน
หอม พริกไทยดำ
อ๋อครับพริกไทย
ประมาณ1 ช้อน ตั้งไฟก่อนเอามาคลุก
ครับ
ให้มันหอม
นี่ก็หอมขึ้นมาแล้ว
ให้มันหอม
ตั้งไฟอ่อนๆคลุก
คลุกให้มันหอม
รวนให้มันหอม
นี่
โอ้ยหอมขึ้นมาเลย
แสดงว่าเราช้านะ
ช้าไปมันก็เลยไหม้
ปิดกระทะปิดก่อน
ปิดไฟกัน
เพราะว่า
เราพยายามอย่าให้มันไหม้ใช่ไหมครับก็
มันใช่
คั่วไปเรื่อย หอมหอม
รวมไหม้อยู่นิดนึง
หอมเครื่อง
ก็ใส่น้ำตาล
อ๋อน้ำตาลลงไปด้วยใช่ไหมครับอ๋อ
น้ำตาลได้ก็
น้ำตาลมะพร้าวนะครับ
สัก2 ช้อนก่อนแล้วก็ เปิดไฟเคี่ยวน้ำตาลนี้ก็ตัวไม่ อย่างดีเหมือนกัน นี่กระบวนการที่ทำ
ก็เคี่ยวให้มัน
ให้มันเข้ากัน
เข้ากันไปเลย
ไฟนี้เรามันเปิดแรง อ่อนมาก นี่คือเขาว่าเครื่องแกงเขาเรียกเครื่องแกง
อันนี้เครื่องที่เราทำเครื่องแกง
เครื่องแกงพะโล้
อ๋อที่พ่อต้มแล้วก็ที่พ่อต้มไข่เมื่อกี้
ต้มไข่แล้วก็หมูขาหมูกับหมูสามชั้นเอามาทอดก่อนทอด
ต้มไข่
พอหนังตึงๆพอหนังตึง
อ๋อพออันนี้พ่อทอดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทอดเรียบร้อยแล้วพอหนังตึงๆแล้วก็เต้าหู้ทอด
อ๋อพอหนังให้มันตึง อืม
มันมีไหม้อยู่ กระทะหนึ่งเพราะว่า ดูไม่ทันออกไข่มั่งทำไอ้นี่มั่ง เลยก็
อ๋ออันนี้ละลายแบบ เข้าเนื้อแล้ว
อะไรจริงๆถ้าใช้พริกไทยขาวนะสีมันจะสวยอันนี้เราไม่มีพริกไทยขาว
อืม อืม อันนี้เรามีพริกไทยดำแล้วก็
มีพริกไทยดำ
เอาพริกไทยดำ แสดงว่าถ้าเกิดพริกไทยขาวเนี่ยมันก็จะขาวสวยอ๋อครับ
ได้
โอ้ยหอมหอมหอมมันเหมือนเป็นเครื่อง
เอา อย่างนั้นก็ใส่ไปเลย คลุกให้เข้ากัน
ตามด้วยนี่หมูสามชั้นแล้วก็ขาหมู ที่พ่อทอดพอหนังตึงๆเมื่อกี้
หมูสามชั้นขาหมู
นะครับ
คล
อืมุ
กให้มันเข้ากัน นี่ใช้ไฟอ่อน
อืม ก็ ใช้ไฟอ่อนๆค่อยๆเลี้ยงมันไปนะครับ
เพราะว่าถ้าไฟแก่คือมันมีน้ำตาลมันจะไม่
อ๋อเดี๋ยวจะไหม้
ติดไอ
นะครับใช้ไฟอ่อน
ติดหม้อ นี่คลุก
อันนี้ก็คือให้เครื่องมันเข้านะครับให้เข้า
ให้เครื่องมันเข้าก่อน คลุกคลุกคลุก เอา ใส่ลงไป
จากนั้นอ๋อ
โอ้โหเราทำอะไรหม้อใหญ่ทุกครั้ง
ครับ ก็เอาเต้าหู้ทอดลงไปนะครับ
ทำเล็กๆไม่เป็น ทำเล็กๆไม่ค่อยเป็น ตอนนี้ถ้าว่ามันนี้ก็
นี่ครับทำสุด
เติมน้ำไปนิด เติมน้ำได้ เพราะว่าไม่นั้น มันจะติดกระทะ
ๆ
เติมน้ำไปหน่อยนึง
เติมน้ำไปหน่อย
เพราะว่า
เพราะเดี๋ยวมันจะไหม้ติดกระทะนะครับ
เติมน้ำไปหน่อยนึง
ครับเราก็
น้ำหน่อย ไข่นี้ไว้ใส่ทีหลัง
พอเราคั่วเนี่ยเหมือนเครื่องแกงมันก็หอมขึ้นมานะพ่อเนาะ
ใช่
อ๋ออันนี้ทำให้เครื่องแกงมันหอมขึ้นมานะครับ คั่วก่อน
เปิดไฟนิดนึง
อันนี้เร่งไฟได้เพราะว่าเราเติมน้ำเข้าไปแล้ว โอ้อันนี้ก็เต็มหม้ออีกนะครับ
แล้วแต่ใส่บางคนเขาก็ใส่เห็ดหอมนะ แต่ เรานี่ หนักมาทาง เต้าหู้
ทางเต้าหู้ใช่ไหมครับ นะครับแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆครับ
เอ้า
รวนไปเรื่อย
ไม่ ดมกลิ่นได้
ๆนี่ครับหอมดมกลิ่นดูครับหอม
แล้วก็นี่ มันยังเหลือของชุไอ้นี่
อ๋ออันนี้เครื่องมันใช่ไหมมีอะไร
พะโล้พะโล้เครื่องพะโล้เครื่องพะโล้เครื่องพะโล้
บ้างครับอ๋อเป็นเครื่องพะโล้
ใช่
เราก็ซื้อสำเร็จรูปมานะครับหาได้ตามทั่วไป
ซื้ อเครื่องไอ้นั้นค่อยเติมเพราะว่า เราก็ดูกลิ่นเขาตอนปรุงใส่แล้วแต่ ดูสีใส่ซีอิ๊วขาวใส่ซีอิ๊วดำ
อ๋อนี่ครับ นี่นะครับมันเป็นเครื่องผงหอม
<coughs> แล้วก็ปรุงไอ้ผงพะโล้ไป
อั
<coughs> แล้วก็ชิม
นนี้เหมือนโฆษณาให้เขาเลยมีเบอร์โทรเรียบร้อย
ใคร ใครจะชอบ
<laughs> นี่นะครับเนี่ยเป็น
ไอ้นี่เจ้าดัง
พะโล้นะ เราใช้แค่นี้ใช่ไหมพ่อเนาะ
ไม่คือจะ
หรือไงเอ่ยเนี่ย
เราต้องชิมค่อยใส่เพราะว่าถ้าใส่มากบางทีกลิ่นมัน
ก็ อ๋อกลิ่นมันฉุนไปนะครับอ๋อ
ชนไปเราค่อยเติมไอ้นั้น
โอเคอันนี้ค่อยเติมนะครับ
ไอ้นี่ต้องใช้เวลาเคี่ยวนะ คือต้องตั้งไฟอ่อนแล้วก็เคี่ยว
อันนี้ตั้งไฟอ่อนๆแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็เคี่ยวเคี่ยวอันนี้ไม่ต้องไป อะไรแล้ว มีหน้าที่คือเคี่ยวอย่างเดียว แล้วก็
เคี่ยว
ทำตอนนี้ คือ แล้วก็ตอนเย็นอุ่นมาอีกรอบหนึ่งมันจะได้เข้า
ครับ
เครื่อง
แล้วไข่เนี้ยเราใส่ตอนไหนอะพ่อ
ไข่ เดี๋ยวเพราะไก่มันต้มสุกแล้วเราค่อย
อ๋อค่อยใส่ก็ได้
ใส่หลังจากนี้สักนิดให้มันเดือดอะไรสักหน่อย
อันนี้คือเคี่ยวไปเรื่อยๆ
เพราะว่า มันต้องใช้เวลาเคี่ยวนะเป็นชั่วโมง
แล้ว ไอ้เครื่องนี้ใส่ตอนไหนต่อ
อะไรนะ
ไอ้เครื่องพะโล้เนี่ยใส่ตอนไหน
อ๋อ ไอ้นี้ ตอนที่ว่าทุกอย่างมันเปื่อยอะไรแล้วก็เราใส่ผงใส่ก่อนเนี่ย
อืม
ตอนที่ว่ามันเดือดนั่นแหละใส่เพราะว่ามันจะได้ผงมันจะได้เข้า
มันจะได้กลมกล่อมอ๋อ
ตัวเนื้อตัวไข่ตัวอะไรแต่ว่านี่คือไข่เดี๋ยวรอให้มันเดือดแล้วก็เราก็ใส่ไข่
ครับ
เพราะมันต้องเคี่ยวน้ำต้องใช้เยอะ เพราะมันต้องให้จมเพราะว่า
อ๋อ
เคี่ยวนาน
ครับ อันนี้เราเปิดทิ้งไว้ได้ไหมครับถ้าเกิดเราใส่น้ำอย่างนี้แหละ
เขาเปิดทิ้ง
เปิดทิ้งเปิดทิ้งไว้
นี่คือเป็นการเคี่ยวแล้วต้องเป็นการเคี่ยวแล้ว
อืมครับ
เปิดไฟนอน ค่อยๆให้มันเดือดแล้วก็เคี่ยว จน หมูเปื่อย
อืม
นะ เดี๋ยวพอเราใส่ไข่เข้าไปอีกเต็มเพราะนั้น น่าจะต้องใส่น้ำอีกเพราะว่า ให้มันเดือดพอมันเดือดปุ๊บเราไม่ต้องมาเติมน้ำพอเติมน้ำปุ๊บมันจะเสียเวลา
อืม
ให้มันเดือดทีเดียวน้ำนี้งวดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเพราะว่า
ก็เดือด
กว่าจะเปื่อย กว่ามันจะเปื่อย มีเครื่องปรุงต่อไปก็เนี่ยเติมซีอิ๊วขาว แล้วก็ ซีอิ๊วดำ แล้วก็
อืม
ค่อยปรุงรสอีกทีใส่ผงพะโล้
นะครับ
ไม่ถึงตรงไหนก็เติมตรงนั้นแหละน้ำตาลก็ว่ากันไปตอนนี้น้ำตาลเราก็ไม่ใส่มาก
ครับ อืมอันนี้พ่อก็จะใส่ท้ายๆใช่ไหมครับเนี่ยหรือว่าสามารถใส่ได้เลย
ไม่อันนี้ใส่ได้เลยแต่ว่าคือไง
อ๋อ
ให้มันเดือดให้มันเดือดแล้วก็มีเพราะว่า อันนี้มันเป็นแบบผง
อืม
นี่เราใส่เป็นแบบไม้ก่อนก็เราซื้อมาสองอัน คิดว่ามันน่าจะพอนะ
อืม
เป็นการปรุงรสเนี่ยมันจะออกรสความเป็นว่า พะโล้มันอยู่ตรงนี้ ดูกลิ่นพะโล้
ความหอม ครับ
มันหอม
นี่ครับหอมกลิ่นพะโล้นะครับเนี่ยเครื่องพะโล้เนี่ยแค่นี้นะครับ10 บาท
เนี่ย หอมพะโล้พะโล้ นี่
ครับ
เดี๋ยวค่อยใส่
ครับ
อันนี้เคี่ยว
เดี๋ยวถ้าเดือดแล้วก็
เคี่ยวแล้วก็
ใส่
ค่อย มาดู
ครับ
เพราะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวพอเดือดปุ๊บใส่ไข่ใส่ผงพะโล้
ครับ
แล้วก็เคี่ยวจนเดือดแล้วก็ใส่เครื่องปรุงปรุงรส จะเติมน้ำตาลจะเติมซีอิ๊วจะเติมซีอิ๊วขาว
ครับ
บางคนก็มีเห็ดหอมไอ ไอ้ซอส อ่ะซอส
ซอสฝาเขียวหรืออะไรแล้วแต่
ฝาเขียวเขาใช้กันเยอะซอสฝาเขียว เราก็ลืมจริงๆเขาใส่ซอสฝาเขียวนะที่เขาทำรู้สึกว่า ซอสฝาเขียวนี่จะดัง ก็ใครๆก็ทำแล้วก็ ปรุงรส
อันนี้พ่อก็ใส่ไข่
ใส่ไข่ไปแล้วใส่ไปทั้ง
แล้วก็ไอตัวคนอ
ไม่ยังไม่ใส่
เฮ้ยไอ เนี้ย
รสดียังไม่ใส่
เขาเรียกว่าอะไรนะ ผงพะโล้
ผมไม่รู้ยังไม่ได้เติม
อ๋อยัง
เนี่ย
แต่พ่อใส่อันนี้ไปเลยใช่ไหมครับหรือว่าไอตัว ที่มันเป็นเปลือกไม้
ตัว เป็น เปลือกไม้ใส่ไปแล้ว
ครับ
ทีนี้ ชิมแล้วมันยังไม่มีกลิ่นพะโล้เท่าไหร่
นี่ครับ หลังจากที่ใส่ไข่ลงไปแล้วนะครับแล้วก็ใส่ไอตัว
นี่ ทีนี้ ไอ้นี่แหละ
เดี๋ยวจะใส่ผงพะโล้
เราจะใส่มากใส่น้อยมันถ้าใส่มากก็กลิ่น เดี๋ยวจะฉุน เราก็ต้องค่อยๆเติมไป
เหมือนค่อยๆเติมลงไปใช่ไหมครับ
เติมไป ค่อยเติมไปเติมเพราะว่า
อันนี้เอากลิ่นเอารสชาติ
เรา ไอ้ที่นี่เราตำไอ้นั่นหยาบไปหน่อย ไอ้พริกไทยกับ ไอ้นั่น
ครับ
มันยังเป็นเม็ดพริกไทยไม่ละเอียด แล้วเนี่ยสีสมมติว่าสีมันแล้วแต่เราพอใจนะว่าเราต้องการสีเข้มขนาดไหน ถ้าว่าเราว่าขนาดนี้ได้แล้วก็ไม่ต้องเติมแต่ถ้าสีมันไม่นี่เราก็เติมซีอิ๊วดำไปอีก
อันนี้สีมันเกิดจากอะไรเพราะไอ้สี
ก็สีนี้ก็คือมาจากซีอิ๊วดำมาแหละ
ที่เราปรุงรสไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ไม่ที่ใส่ไปครั้งแรกใส่ไปแล้วซีอิ๊วดำ
อ๋อ ครับ เหมือนพ่อก็เติมซีอิ๊วดำไปหน่อยแล้วครับ
สี
ก็แล้วแต่เราจะแบบจะเอาน้ำแบบว่า
ไม่ ไอ้นี่เลย
ดำเข้มก็แล้วแต่เรา อันนี้ก็ลองชิมดูก่อนนะครับ
กลิ่น ยังไม่ได้ มันต้องให้หอม หอมพะโล้ เติมอีกชุดนึง
เดี๋ยวเติมไปอีกหน่อย อันนี้ก็ต้องค่อยๆเติมใช่ไหมครับถ้าเกิด
ค่อยๆเติมเพราะว่าเรา
รวดเดียวนี่โอ้โหอาจจะฉุนก็ได้
ไม่ค่อยๆเติมเพราะว่า เรานานๆทำเราก็กะไม่ถูก
ครับ
ถ้าใส่มากเดี๋ยวมันฉุน
ก็ต้องค่อยๆใส่ลงไปนะครับ
อย่างนี้
นี่
เดี๋ยว
พ่อใส่อะไรครับ
ไอ้ซีอิ๊วขาวตัวเหลือง
ครับ
หมักโดยธรรมชาติตัวนี้
ครับอันนี้มันก็จะออกรสเค็มๆกลมๆอย่างนี้ใช่ไหมครับออกเค็มนะครับ
ไม่เดี๋ยวก็เนี่ยเติมไปเรื่อยแล้วก็ต้องชิม พอเราชิมว่าโอเค เราชอบรสชาติแบบนี้ เราก็ไม่ต้องเติมแล้ว
ครับ
ไม่ว่า ทุกรส เอาเติมตัวนี้ไปหน่อยก่อน เพราะว่า มันจะจบอยู่กับตัวนี้
ครับให้มันกลมกล่อม
เอาแค่นี้พอ
นี่ครับนี่หม้อใหญ่นะครับก็ประมาณนี้ครับ
ไม่ในมากเพราะว่า ชูรสมันสักนิดหนึ่ง ทุกอย่างเปื่อยหมดแล้วหมูเปื่อยอะไรเปื่อย แล้วก็ ต้องมีน้ำจิ้มต้องทำน้ำจิ้มกินกับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มต้องยังไงบ้างพ่ออธิบายยังไง
น้ำจิ้มก็ เนี่ย พริกกระเทียม เกลือน้ำตาล
พริกเรามาหั่น อย่างนี้ใช่ไหมพ่อเนี่ยอ๋อตำ
ไม่ มาตำแบบ
อ๋อ
นั้นไว้กินกับหมูขาหมู
ครับแล้วน้ำจิ้มนี่มันต้องออกรสยังไงพ่อเปรี้ยวแล้วป่ะ
ก็มัน หวานเปรี้ยว เผ็ด
เปรี้ยวอ๋อเปรี้ยวเผ็ดหวานอะไรเงี้ย กินกับขาหมูกินกับพะโล้
เอา ลองชิมสักนิดก่อน
ครับนะครับ
ไอ้นี่คือไงมันอร่อยไม่อร่อย มันอยู่ที่เรากินเนี่ยเรา พอใจรสชาตินี้ เราบอกว่าอร่อย
เดี๋ยวผมจะลองชิมนะครับ
ไอ้ตรงนี้นี่หมายความว่าอร่อยมันอยู่ที่ว่าคนกินถ้าคนกินบอกว่าอร่อยก็คืออร่อย
คนชิม ก็คืออร่อยใช่ไหมครับอ๋อ
เพราะเราไม่ได้ทำขายนี่
นี่ครับเราทำกินเอง
เราทำกินเอง
เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับ
เพราะนั้นถามว่ามันจะลงตัวไม่ลงตัวนะเวลาสูตรมาใส่อะไรมากน้อยนี่ มันไม่มีหรอกที่บอกว่าใส่อันนั้นกี่ช้อนกี่ช้อนนะมันอยู่ที่เราชิมนี่
อืม เฮ้ยอร่อย อร่อยเลยพ่อ
ถ้าชิมแบบว่า
นี่ชิมเรียบร้อย
เราว่าได้แล้วนะเอาถ้าว่าเครื่องพะโล้ยังไม่หอมเติมอีกนิดนึง ถ้าว่า ไอ้นี้ยัง ไม่ลงตัวนะ ไอ้นี้ก็เติมไปอีกนิดนึง
อืม อืม ครับ อร่อยเลยนะครับแบบได้พะโล้แบบได้เข้มข้นเลยอะ ทั้งกลิ่นทั้งรสนะครับ ก็ชิมดูนะครับ
หวานได้แล้วหวานได้แล้ว อันนี้สัก นี่มัน หอมตัวนี้
นะครับเอาซีอิ๊วขาวลงไปหน่อย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราพอใจรสชาติไหนนะครับพอเราแบบ
ใช่ใช่ มันอยู่ที่เราทำ
ปรุงกินเองนะครับ
คือใครชอบ
ถ้าเกิด คนอื่นมาแล้วเหมือนมาชิมแล้วเฮ้ยเขายังว่ายังขาดอะไรไปเขาก็เติมได้นะ
อ๋อไอ้นี่คือไงโดยมาตรฐาน มันก็กินได้โดยทั่วไปอะไรใครมากินก็มันน่าจะโอเคแต่ว่ามันอยู่ที่ว่า
ครับ
เราทำเองกินเองอ่ะเราชอบหนักไปทางไหนเราก็ใส่ไปตามนั้น
ก็ต้องชอบรสของเรารสชาติของเราใช่ไหมครับ
เราทำรสชาติเราเอง
อืม
เออ
เดี๋ยวจะให้ดูแบบเปื่อยๆนี่มีพะโล้มีพะโล้
อ๋อชิมอีกทีนึงชิมอีกทีนึงยังเติมอะไรได้อีกไหม ไอ
จะให้ดูนะครับนี่ดูไข่โอ้โหนี่หมู
ตัวกลิ่นพะโล้ก็ เออ
หมูสามชั้นเด้งๆเลย
เออ มีหมูสามชั้นมีขาหมู
ชิม
ลองชิมลองชิม น้ำข้นได้แล้วอะไรได้แล้วหมูเปื่อยแล้ว
ก็ที่เห็นดำๆนี่คือเหมือนเราโขกไอ้เนี่ยไม่ละเอียดเฉยๆแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่โขลกไม่ละเอียดคือพริกไทยดำ
เรากินได้เป็นสมุนไพร
เราแบบตำแล้วมันไม่ละเอียดจริงๆมันต้องตำละเอียดมันจะไม่มีไอ้สี อะไรขึ้นมา
ผมชอบรสนี้แหละครับ
เอาได้
ได้เลย
ถ้าชอบก็จบ
ชอบรสนี้เลย
มันเนี่ย มันอยู่ที่การปรุง แค่นี้
เหมือนมันกลมกล่อมแล้วมันก็มีหวานหวานพะโล้อ่ะหวานน้ำต้มพะโล้อ่ะ
อ่า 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 นี
แล้วก็เราเติมแบบซีอิ๊วขาว
่พอตั้งเลยนะน้ำมันจะแห้งนะ แล้วก็เติมน้ำปรุงอุ่นอีกรอบหนึ่งมันจะข้นเลยทีนี้ รอบหลังอ่ะ
สุดยอดนะครับ
อ่า
ใครชอบเมนูนี้ครับก็ลองทำดูนะครับ
อืม
สูตรนี้เลย
อ่า
ทำง่ายๆครับ
เดี๋ยวนี้ก็ได้
กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยอร่อย
อันนี้